ครับผม พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ นี่พาพี่น้องมาจับเขียดแอครับ มันเอาซะเหลือเกินพี่น้องครับ มาหาเลาะเบิ่งเขียดน้อยครับ มากับอ้ายกัน มาเลาะเบิ่งกันครับ ทางหนองแมวไปแล้วครับ หาอยู่หากินนี่ล่ะ ไปลุ้นเบิ่งกันสิมีบ่มีมื้อเนี่ย บ่มีหม้อแบตพี่น้องเอ้ย หม้อแบตบ่ได้ชาร์จครับ อ้ายก็เก็บอยู่พุ้น ผู้ตัวนี่จักสิได้บ่ได้หรอกครับพี่น้อง <laughs> มันเห็นหงแต่บ่บูครับ สิเอาไปพี่น้องเบิ่งต่ำๆ กันครับ เอาไปบูบน ก็ซับนี่กันเลย เอามาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้สิได้พอแกงใส่บักติ้วบ่ ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นจักตัวบ่มื้อนี้ ไปได้เขียดอีแอ มันไก่เก็บกินหมดแล้ว คือเสยเว้ยแต่ฮะนี่ โอ้ย บ่เป็นสาเพิ่นสาดีติบัดทีเนี่ย คือบ่เต้นจากๆ อยู่แน่ ไฟคือแจ้งอยู่ โอ้ย ปองแมงหินบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย หม่องนี้มันเลาะ หม่องนี้มันไก่สิ มันไก่เก็บกินแล้วบ่ หม่องนี้แม่นมันอยู่ทางพุ้นแม่ ไปเบิ่งทางหนองกันไป เออ ทางพุ้นแม่ ทางกันหัวหนองกันแม่ ไปเบิ่งทางพุ้นนำกันครับ หม่องนี้บ่มีดอก แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ <laughs> เขียดน้อยครับ มันจะมีตัวเดียวเท่านี้ติเหรอ <laughs> มันสิได้จังได๋เนาะ บ่สิได้เอาไม้เสียบกี้ติเนาะมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆ ครับ หาไปเรื่อยๆ ติละครับ ไปที่โม่ลงน้ำเจียมเลยมั้ง ไปเบิ่งทางมันหลายครับ เขียดโม่พี่น้อง เขียดโม่ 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 เอาแม่ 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 ถือบ่ เอา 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 นั่นนะ
เห็นบ่ เห็นเด้ นี่
เอาไหม
เห็นแล้ว
เขาได้หูติ
นี่
โอ้ นั่น
นั่น แม่แม่
โอ้ย มาบักกวมบักไก่ได้เขียดโม่ตัวนึงพี่น้องเอ้ย
แม่แม่เลย
เอา
นี่แย่หน่อย
หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ <laughs> คนซ่อนสัตว์พี่น้องเอ้ย นั่นสิแหละครับ ไปหาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ เอา ไฟหมดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ของอ้ายครับ <laughs> เบิ่งนำกันสิได้บ่ โทรศัพท์น่ะแง่งรถครับ เต้นแจกจางๆ เหลียวเป็นครับ ฮะ นี่คืออะไรนี่สิ เอ๊ะ เฮ้ย นั่นนี่คือเบ็ดนั่น
นี่ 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 ตัวนึง นี่ตัวขามันตัวนึง
เนี่ย
นี่ มันอยู่หั่น นี่ตัวนึง
ตามเสียงลูกนี่
นี่ตัวนึง
หลายเลย ยามมาคือบ่เห็น
หลายตัวนึง นี่ตัวนึง สามตัวเลย
เสียงเต้นจากจางมันยังสั่นน่ะ จะได้หมกบ่มือเนี่ยพี่น้องเอ้ย จะงูปีกสิ
งูได้หลายขนาด
สร้างมันจะงูปีกสินะ พี่ได้ พี่ได้ยังสูงพี่ นี่พี่น้อง โอ้ พี่ พี่ หลาย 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 ยังเทิง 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 นั่น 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 พี่น้อง แอะครับ โอ้ย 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 นี่ นี่ เอา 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 โอ้ย เอา เอา ปอกเต็มนี้ครับพี่น้อง โอ้ย เต็มแจกจางเท่าพี่ ยังเท่าพี่ เอา ไฟก็หมดไฟ อุ้ย ไอ้ผู้ตาย หลายครับ หลายครับ พี่น้องเอ้ย มีไฟครับ หาที่พอรอไปแล้วอยู่ครับ เขียดน้อย เขียดน้อย โอ้ย นั่นสิมี ไปเบิ่งทางอำไอ้ครับพี่น้อง แจกแจกครับ มันหนึ่งหาบ่เห็น นี่ เห็นเยอะแล้ว นี่ เฮ้ยล่ะตัวนึง นี่ <laughs> โอ้ยเอาหลุดมือแล้ว เอา เอาของหลุดมือโอ้ย เห็นล่ะ <laughs> เดี๋ยวไฟหมดพี่น้องเอ้ยครับ ไฟหมด ดึงพี่น้อง โอ้ พอใบตอง ได้กินมื้อน้องมื้อนี้เนาะ เนี่ย เอา มันจะเดี๋ยววิ่งมาสอนเดือ พุ่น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  โอ้ย โอ้ ขวดตกลงพ่อขวดพี่น้อง โอ้ย ขวดนี่ก็บ่อยู่ซื่อๆดอก หมุนอยู่ปันบักปิน เอ้า พวกเขาจ้อย คือบ่น้อนี่เนาะมื้อนี้เนาะ คือเป็นบ่ลอยกล้วยขวางสิเนาะมื้อนี้เนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยมาจับเขียดน้อยซอยกันครับ เอาของเต้นตำขาคน เห็นล่ะ ตัวนึงพี่น้อง เขียดน้อยครับ <laughs> โอ้ยเสียดายไฟแต่ว่าไฟหมดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ชาร์จครับ เห็นล่ะ เต้นดงรถ เขียดจ้าทั้งนี้อีกล่ะ เห็นล่ะ ติดตามคนบุบๆอยู่พี่น้องเอาเห็นล่ะ ตั้งกล้องไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาไฟกล้องจับครับ เอาแฟลชกล้องจับได้มือนี่พี่น้อง ไฟหมอแบตบ่มีครับ ไฟหมอแบตเบิด อุตส่าห์ว่าสิมา ใส่เขียนพี่น้องเบิ่งดีๆไหมพี่น้องเอ้ยหมดเลยครับหมดโอกาสเลย ปื๊ดพุ่นพุ่น โอ้ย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  โอ้ย พุ่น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 
แท่งไหม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น จังสิล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยผมแบตหมด เอาตัว แฟลชโทรศัพท์นี่แล้วจับเลยพี่น้องเอ้ย เป็นจังได บัดเนี้ย บ่ได้เตรียมพร้อมพี่น้อง พูดพูดพูดไปแล้วตัวบังนี้ตัวบังนี้ตัวบังนี้
โอ้หลายอยู่ดิ
หลายเด้นะนี่โอ้หน่อยๆเด้ สองตีนสองมือเลยมือนี่ พูดพูดโอ้ยมึงนี่ บ้านเพิ่นเอาวิ่งสวนเอา ไอ้ครับครับพูด จับไปเรื่อยกันเรื่อยๆครับ จากนั้นเบิ่งกันมันที่เนี่ย
เนี่ย
ใส่แม่มกันพี่น้องเรื่อยๆครับ เอาเนี่ย โอ้โห เต้นหนีมือรวด เอา พี่น้อง ใส่เกียร์แอร์หน่อยครับ หมอแบตหมดไฟพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ไต่ครับ ใส่เป็นประโยชน์สองทางเลยมือเนี่ย โอ้ยมึงเนี่ย เห็นล่ะเห็นล่ะ เอา เต้นสวนเสห้าต่ำคนอยู่กับพองกันครับ ตัวน้อย เห็นล่ะ เต้นต่ำเขียนสองทางไหนมัน โอ้ยตัวน้อยอะไรกันเอา เขาป้าแล้วก็เลี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย ป้าหญ้าน้อยครับ ที่สักเที่ยงที่ไหนพี่น้อง ตัวนึงครับ นี่ นี่ครับ นี่เอา นั่นพูดเอา ตัวนึงไปเต้นสวนมันเองละพัดเนี่ย นี่เอา นี่เอาบ่ถือจ้อย ตรงได้แท้ๆละมือนึง นี่ นั่งคุบอยู่หม่องเดียวเลยครับเห็นแสงไฟเตียนมาหรอก นี่พี่น้อง นั่งออกปอดที่นี่ครับ เอาหลุดมือแล้ว เอาไปละ โอ้ยปองหลุดมือพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพูดไปแล้วเอาป้าไปแล้วครับ ปองเต้นออกขวด เก็บกระใส่กันพี่น้องเอ้ยเก็บเขียดน้อยมือเนี่ย เก็บเขียดน้อยผลบุยไฟดอกไฟพ่อล่างๆนี่แหละครับ ไม่ได้บอกมันหมด นะฟองหลุดมือครับ พี่น้องเอ้ยสองคนได้แกงอยู่ดอกพี่น้องได้หลายเติบครับ มาข้าวเดียวครับ
หมกไงบ่
หมกไงหนึ่งคันบ่หมกก็แกงได้เบิกเตี้ยวหรอกครับ
ไฟบ่ดี
บ่มีไฟพี่น้องมีไฟเอาไฟ <laughs> เอาไฟโทรศัพท์ไต่ครับ วันนี้ทอดในกันว่างั้นพี่น้องทอดในกันพวงไอ้ครับได้หลายเติบครับ
พอกินแล้ว
กินสองสามขั้วอิ่มแล้วครับ รุ่นยังสิมาใหม่ครับพี่น้อง
หา
ครับ มื้อนี้ก็มาไต่เขียดพี่น้อง ไต่เขียดน้อยครับ ไต่เขียดแดะ แล้วแรงแล้วง่ายหรอกครับ ว่าสำไฟหลอดเดียวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยครับ ว่ามีแต่ไฟอ้ายไฟผมก็หมดครับ เลยให้อ้ายจับผู้เดียวผู้ตัวเขา ไฟหม้อแบตครับ ไฟแบตเตอรี่โทรศัพท์นี่แหละจับครับ ก็ได้แน่บ่ได้หลายครับ มื้อนี้มาแก้มือใหม่พี่น้อง เราบ่ได้ฝากไว้นำพี่น้องเนาะ ครับผม
อิ่มอยู่ติ